ครับผมสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
20 วันครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ค่ายมวยส.บุญมีฤทธิ์ครับ
ก็อยู่ที่
ปิ่นเกล้า
ปิ่นเกล้าเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้างที่นั่น
ก็มีเก่งแก้วแปะยิ้มพุทโธ
ก็เพื่อนในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
17ครับ
เราสูงเท่าไหร่
163นะครับ
เราน้ำหนักไปปล่อยมากี่กิโลครับ
53 54
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครบเครื่อง
แล้ววันนี้เราเจอกับ เจ้าแอดเทวดาเคยเจอไหม
ครับผม ไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับผม
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ฝีมือเหมือนกันครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ไปตามเกมครับ
ค่อยๆไปเรื่อยเนาะ
ครับ
อย่างล่าสุดนี่เราต่อยไว้ที่บุรีรัมย์
ใช่ครับ
วันนั้นเราเจอกับ
เพชรเดินชนดาบรันสารคามครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะ
ชนะเขามาวันนั้นเวทเท่าไหร่
110กับ112ครับต่อให้เขาสอง
อ๋อเราต่อให้เขาแล้ววันนี้ต่อย100
110ครับ
ก็เท่ากันเลย
ครับ
มีอย่างน้ำหนักถ้าเช้านี้มีปัญหาไหม
ไม่มี
คิดว่าถ้าเข้าไปชั่งนี่น้ำหนักจะมาเกินหรือมาขาด
อาจจะมาเกินสักนิดหน่อยครับ 2-3 ขีด
คือมายืดเส้นยืดสายว่างั้นเถอะคือมาวิ่งขยับร่างกายหน่อยเนาะแต่ก็ไม่มีปัญหาร่างกายตัวนี้เป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ครับ 100% ครับ
สมบูรณ์เลยนะเพราะเราขยับมาแล้วไฟต์หนึ่งใช่ป่ะเลยร่างกายสมบูรณ์เลย
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ก็เป็นร้อยเหมือนกันครับ
หลักร้อยแล้วเนาะเราคนจังหวัดอะไรครับ
ชุมพรครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากชาวชุมพรและ ทุกๆคนช่วยเชียร์ผมด้วยครับเต็มที่แน่นอน
เต็มที่แน่นอนนะวันนี้เราคู่เอกช่วงที่2 ช่องททบ
ครับผม
5ถ่ายทอดสด
ครับผม
โอเคขอบใจมากน้องชายครับผม